สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรนะคะ มื้อนี้เด้อค่ะ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เด้อค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เพิ่นบอกว่าอยากให้ลงผานสามให้เบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ มื้อนี้มาสองคันเลยค่ะ เทียบ เทียบให้เบิ่งเด้อค่ะ ลงผานสามของ JONE DEER JONE DEER หกห้าค่ะ กับ New Holland ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ นี่ค่ะ นี่ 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 นี่เด้อค่ะ นี่ของ JONE DEER เด้อค่ะ อู้ ผานสาม JONE DEER เด้อค่ะนี่ อู้ อู้ เลิกแท้ อู้ นี่ผานสาม JONE DEER เด้อค่ะ JONE DEER หกห้าเด้อค่ะนี่ เทียบให้เบิ่งเลยค่ะนี่ เทียบให้อันผู้ชมเบิ่งเลย เลยเด้อค่ะนี่ อันระหว่างอัน JONE DEER หกห้ากับอัน New Holland หกห้าคือกันนี่ ประสิทธิภาพของการไถนี่เป็นจั่งใดค่ะ ผานสามคือกันเด้อค่ะนี่ ใบยี่สิบสี่ค่ะ นี่ JONE DEER เด้อค่ะ พุ่น New Holland ค่ะ New Holland ที ที สี่จุดหกห้าค่ะ ไถแปลงเดียวกันเด้อค่ะนี่ ลงผานสามแปลงเดียวกันเลย เปรียบเทียบให้เบิ่งเห็นเห็นกันไปเลยค่ะ ระหว่าง JONE DEER กับ New Holland นี่ อืม ลงผานสามนี่ ประสิทธิภาพของเครื่องไหนคันไหนสิดีกว่ากันแหมค่ะ ก็แล้วแต่คนมักเด้อค่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร่องของ New Holland เด้อค่ะ แต่ตอนนี้เบิ่งร่องของ JONE DEER ก่อนค่ะ กำลังมาค่ะ อ้าว นี่ JONE DEER โอ้ เลิกแท้ ข้อยว่าแม่นเพียงหัวเข่าข้อยพู้นล่ะวะนี่ อืม มาแล้วค่ะ JONE DEER โอ้ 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 กล้องสั่น เดี๋ยว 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 อะ แล้ว มาแล้วค่ะ เอื้อ นี่ค่ะ JONE DEER ค่ะ JONE DEER ห้าศูนย์หกห้า E ค่ะ JONE DEER ห้าศูนย์หกห้า E เด้อค่ะนี่ อู้ ผานสาม JONE DEER อู้ จำผานเลยจำใบเลย ผานสามใบยี่สิบสี่เด้อค่ะนี่ อู้ ล่องเลิกล่องเลิกเมืองล่องค่ะอู้เคียงหัวเข่าข่อยเลย อู้ อู้ เคียงหัวเข่าข่อยเลยค่ะ อู้ เต็มใบเลยค่ะ อู้สุดยอดสุดยอด นี่เด้อค่ะปูลองจอนเดียเด้อค่ะนี่ผ่านสามจอนเดียอยากเลิกเลยมึงสังเกตเบิ่งค่ะลงไปวัดให้มึงเลยค่ะนั่น เคียงหัวเข่าบ่เพชร โอ้เคียงหัวเข่าว่าซั่นว่าค่ะโอ้นี่แหละค่ะ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ลงผ่านสามให้มึง ก็เลยมาลงคลิปให้มึงค่ะมื้อนี้ อันนี้จอนเดียเด้อค่ะเดี๋ยวพาไปเมือง NEW HOLLAND ค่ะ NEW HOLLAND เพชร NEW HOLLAND ไปเมือง NEW HOLLAND ค่ะแปลงเดียวกันค่ะ เมืองจอนเดียแล้วเมือง NEW HOLLAND เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันสาว NEW HOLLAND เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เต็มไปคือกันค่ะ เอาเลยเอาเท่าไหนเพชร เคียงหัวเข่าบ่ นี่เคียงหัวเข่าคือกันค่ะนี่นี่ ลองของ NEW HOLLAND ที ซี สี่จุดหกห้าเด้อค่ะนี่ มึงเอาค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่คอยติดตามรับชมมาตลอดค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ก็สำหรับคนที่เขามาเมืองใหม่ๆเด้อค่ะ ก็กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ อันกดติดตามหม้องตัวหนังสือสีแดงๆเขียนว่าติดตามอยู่มุมขวามือนั่นแหมค่ะ อันนี้คือสิถูกใจ เอฟ ซี อยากเมืองผานสามเด้อค่ะนี่ นี่มันลงให้เมืองแล้วค่ะ ลองเลิกเด้อค่ะอันนี้ของ NEW HOLLAND เด้อค่ะนี่ สองคันพร้อมกันเลยในในแปลงเดียวกันค่ะ แปลงนี้จักไรเพชร
แปลงนี้ห้าไร่ครับห้าไร่กว่าๆนี่แหละ
ไหนนะ
ห้าไร่กว่าๆนี่แหละครับ
แปลงนี้หาไรกว่าๆเพิ่นว่าค่ะ พุ่นจอนเดียอยู่พุ่นค่ะ เปรียบเทียบเมืองเอาค่ะเมืองเอา
อย่าให้ได้ฟิวเด้ออย่าให้ได้ฟิว
เบิ่งเอาค่ะ โอ้ พู้น JONE DEERE อืม พู้น JONE DEERE ห้าศูนย์หกห้า E เด้อค่ะน่ะ โอ้ เปรียบเทียบเอาเลยค่ะ เปรียบเทียบเอาเลย พู้น อันนั้น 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 New Holland ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเบิ่งร่องของ John Deere อีกค่ะ พาไปเบิ่ง New Holland อยู่ไกล เบิ่งตัวใกล้ๆก่อนค่ะ เอาเบิ่ง John Deere นี่แหละ
สองเนี่ยล่ะ ฮะ
มาค่ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้ร่องของ New Holland เด้อค่ะ นี่ร่องของ New Holland นี่เลิกเด้อค่ะนี่เลิก ให้เบิ่งไกลๆเด้อค่ะนี่ นี่ร่องของ New Holland สิเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ ระหว่าง New Holland กับ John Deere นี่ ประสิทธิภาพของแต่ละคันนั้นเป็นจั่งใดค่ะ เพื่อว่าผู้เบิ่งผู้ชมเพิ่นกำลังตัดสินใจอยู่นะค่ะว่า เลือกอยู่ค่ะว่าระหว่าง New Holland กับ John Deere นี่สิเลือกซื้อตัวไหนมักตัวไหน ศึกษาเบิ่งอยู่ก็มาเบิ่งได้เด้อค่ะ ตัดสินใจได้ มื้อนี้พอดีเลยโอกาสดีค่ะ เพิ่นมาไถสองคัน อยู่นำกันค่ะ ห้าไร่นี่แหละค่ะ ทีมงานเดียวกันค่ะ ไถช่วยกัน อู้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  New Holland เออ ไปเบิ่ง New Holland เปรียบเทียบร่องก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง John Deere ข้างๆกันนี่แหละค่ะ แปลงเดียวกัน เบิ่งร่องแต่ละรุ่น เบิ่งร่องของรถแต่ละ แต่ละคันเบิ่งค่ะ เอาเทียละคัน New Holland ทางพุ่น John Deere ค่ะ นี่ John Deere นี่ค่ะ New Holland มาแล้วค่ะ อาจจะได้ยินเสียงลมแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าลมมันแรงค่ะ อยู่ทางดงนี่ลมแรงค่ะ หนาวแรงนำค่ะ ตอนนี้ มาค่ะ เบิ่งร่องของ New Holland แล้วเราก็มาเบิ่งร่องของ John Deere ค่ะ ฟังทางพี่ค่ะ ไถอยู่ค่ะ เปรียบเทียบความลึกค่ะ เปรียบเทียบความลึก เปรียบเทียบการไถ เปรียบเทียบผานของสองคันนี้กันค่ะ ว่าผู้ชมผู้เมืองผู้ชมผู้เมืองนี่สิมักตัวไหนค่ะ มักรุ่นไหนก็เบิ่งเอาค่ะ ตัดสินใจเอาโลดเด้อค่ะ นี่นี่ John Deere ค่ะ โอ้ โอ้ อ่ะ เบิ่งร่องของ JONE DEER ค่ะปัตตานี นี่ค่ะร่องของ JONE DEER ความลึกของผานสามของ JONE DEER ที่ไถเด้อค่ะ อันนี้ JONE DEER หกห้าเด้อค่ะ ห้าศูนย์หกห้า E เด้อค่ะ เนี่ย นี่ร่องของเขา ความลึกของเขานี่ค่ะ นี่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  นี่ค่ะ พี่น้อง อ่ะ ขอบคุณ ท่านผู้เมืองผู้ผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ที่คอยติดตามรับชมไร่ธนพรมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อัน พบกันต่อพบกันใหม่ในในคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปหน้ากับการ เอ่อ เปรียบเทียบรถไถ New Holland ที ที สี่จุดหกห้า กับ JONE DEER ห้าศูนย์หกห้า E ลงผานสามใบยี่สิบสี่ต่อในคลิปหน้าเด้อค่ะ อี พี สองเด้อค่ะ